ทำเอาแฟนเพลงวง COCKTAIL นะคะวงดนตรีชื่อดังถึงกับช็อกไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะเมื่อวง COCKTAIL ได้ออกมาประกาศข่าวว่าจะปิดวง COCKTAIL ในปี 2025 ผ่านทางโซเชียลทั้งหมดนะคะจะแยกย้ายกันเดินทางไปสู่ช่วงเวลาใหม่ในชีวิตและโอมปัณฑพลประสานราชกิจนะคะนักร้องนำของวงค่ะก็ได้ประกาศชัดว่าจะไม่แสดงดนตรีเป็นอาชีพอีกต่อไปเช่นกันนะคะ สวัสดีครับผมเริ่มรู้จักกับดนตรีจากการฟังเพลงที่ครอบครัวเปิดให้ฟังมาตั้งแต่เด็กแต่มาเริ่มเล่นดนตรีตอนอายุ 17 หลังจากเห็นเพื่อนๆที่โรงเรียนเล่นดนตรีเป็นวงแล้วเท่มากๆหลังจากนั้นมาดนตรีก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมมาโดยตลอดและดนตรีก็พาเพื่อนร่วมทางมากมายมาอยู่ด้วยกันด้วยความมุ่งมั่นเดียวกันและความเชื่อเดียวกันผมและเพื่อนๆวิ่งไล่ตามเงาของศิลปินมากมายที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเราเราอยากจะทำให้ได้แบบพี่ๆเขาเปิดวิดีโอพี่ๆเขาแล้วทำตามฟังเพลงของเขาซ้ำๆแล้วอยากทำให้ได้แบบเขาบ้างอยากจะเป็นวงที่ประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับเหมือนพี่ๆที่เป็นตัวอย่างจนผ่านเวลาไปมากมายผมและเพื่อนๆในวงก็เริ่มเข้าใจว่าเราคงไม่สามารถเป็นได้แบบเขาและคงไม่สามารถใช้วิธีของเขาในความเป็นตัวเราได้ผมและเพื่อนๆจึงเริ่มเบนเข็มมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราจะสร้างพื้นที่ของเราขึ้นมาเองได้อย่างไรที่ของเราเองที่ใครก็เป็นแบบเราไม่ได้และนั่นก็ได้กลายเป็นเสาหลักทางความคิดของวง COCKTAIL ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เมื่อมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครอีกแล้วเป้าหมายของเราจึงมีแต่เรื่องของตัวเราเองว่าเราต้องการอะไรอยากทำอะไรไม่ใช่การพิสูจน์ตัวเองต่อคนอื่นแต่เป็นการเติมเต็มจุดมุ่งหมายของตัวเองว่าทำได้ตามที่ตั้งเป้าหรือไม่ในแต่ละวันความสำเร็จที่เกิดขึ้นกลายเป็นฐานของเป้าหมายใหม่ความล้มเหลวใดๆก็กลายเป็นแรงขับในการปรับเปลี่ยนและเรียนรู้ให้ชนะให้ได้ในที่สุดยิ่งเวลาผ่านไปเป้าที่วางไว้ก็ทวีความท้าทายมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น และมันก็ยังสนุกอยู่เสมอที่ได้เดินทางผ่านความท้าทายนั้นระหว่างทางผมและเพื่อนๆได้เรียนรู้ว่าลำพังความสามารถของเราไม่ใช่ปัจจัยของทุกอย่างผู้คนรอบๆข้างสิ่งแวดล้อมปัจจัยจากโลกภายนอกล้วนแต่ส่งผลให้การเดินทางของเราเป็นไปได้และเราคงทำมันสำเร็จโดยลำพังไม่ได้เลยหลายครั้งเราพบว่าเราสำเร็จเพราะว่าเราอยู่ถูกที่ถูกเวลาโดยบังเอิญบางครั้งเพราะว่ามีคนยื่นมือมาช่วยบางครั้งเป็นเพราะโชคดังนั้นเราจึงบอกตัวเองอยู่เสมอว่าต้องเจียมตัวนะถ้ามันดีได้มันก็แย่เมื่อไหร่ก็ได้นะเราจึงสร้างงานและเป้าหมายด้วยการรู้จักตัวเองเราตระหนักถึงขีดความสามารถและปัจจัยแวดล้อมของตัวเราเสมอมาทำในแบบของตัวเองยอมรับในความอ่อนแอและข้อจำกัดทางความสามารถของตัวเองและเลือกเอาส่วนที่ดีที่สุดออกมาสร้างเป็นจุดเด่นให้กับวง เลือกทำในสิ่งที่ทำได้ดีและเรียนรู้ที่จะขอร้องให้คนช่วยในเรื่องที่ไม่รู้และไม่สามารถเรียนรู้ที่จะชื่นชมผู้อื่นที่สำเร็จในสิ่งที่เราทำไม่ได้หรือทำได้ดีกว่าและพยายามพัฒนาจุดดีจุดด้อยของตัวเองจนถึงที่สุดเราทั้งหมดเล่นดนตรีเพื่อขัดเกลาตัวเองและเพื่อเป้าหมายของเราแบบนั้นเสมอมาเราโชคดีที่มีคนหลากหลายให้คุณค่ากับงานของเราและส่งต่องานของเราจากใจถึงใจมายาวนานขอบคุณมากจริงๆครับแม้ว่าวิธีคิดเหล่านั้นจะพาเราเดินทางมาไกลแต่ในขณะเดียวกันการเรียนรู้ที่จะรู้จักตัวเองทำให้ผมได้รับรู้ถึงข้อจำกัดที่ไม่อาจเอาชนะได้อย่างไวและความเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันตั้งแต่ได้มองเห็นข้อจำกัดเหล่านั้นผมพยายามอย่างมากที่จะใช้เวลาที่มีกับทรัพยากรทั้งหลายให้คุ้มค่ามากที่สุดเพื่อที่จะมีชีวิตในฐานะนักดนตรีที่สามารถพูดได้เต็มปากว่าในช่วงเวลาที่มีอยู่จำกัดนี้เราได้ใช้ชีวิตจนถึงที่สุดแล้วและไม่มีอะไรเลยที่เราเสียดาย มาจนถึงวันนี้ผมในฐานะตัวแทนของวงคิดว่าผมและเพื่อนได้ใช้ชีวิตในฐานะนักดนตรีที่ใช้ชื่อวงว่า COCKTAIL มาจนถึงที่สุดแล้วเป้าหมายทั้งหมดที่เคยวางเอาไว้เดินทางมาถึงบทสรุปเราได้ทำทุกสิ่งที่ทำได้และสามารถที่จะยอมรับได้กับสิ่งที่ผิดพลาดหรือไม่อาจทำได้เราทำดีที่สุดแล้วเวลานี้ถึงเวลาที่เราต้องกล่าวลากันแล้วครับวง COCKTAIL ได้เดินทางมาถึงบทสรุปแล้ว จริงอยู่ว่านักดนตรีอาจจะต่างกับนักกีฬาที่ร่างกายอาจเดินมาถึงข้อจำกัดในช่วงอายุใดอายุหนึ่งผมและวงอาจจะเปลี่ยนแปลงวิธีการเดินทางและปรับตัวไปเรื่อยๆแต่ผมกลับรู้สึกอยากที่จะให้ภาพของวงดนตรีวงนี้อยู่ในสภาพที่แข็งแรงแบบนี้ในความทรงจำมากกว่าที่จะปล่อยให้มันร่วงโรยหรือต้องเปลี่ยนแปลงไปอีกจริงอยู่ที่ว่ามีนักดนตรีหลายท่านที่สามารถจะเล่นดนตรีในระดับอาชีพได้อย่างยาวนานแต่ทางเลือกนี้ของเราคิดมาสำหรับ COCKTAIL เท่านั้นและเป็นวิธีคิดแบบของ COCKTAIL ลำพังคงไม่สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับใครได้ครับเราเตรียมตัวสำหรับการสิ้นสุดของวงมาตั้งแต่ปลายปีก่อนมีการจัดเตรียมกองทุนของวงเอาไว้รองรับมีการจัดสรรผลประโยชน์ต่างๆรวมถึงสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาใดๆเอาไว้อย่างยั่งยืนเพื่อที่จะสามารถหล่อเลี้ยงทุกท่านที่เคยร่วมงานกันมาต่อไปในช่วงชีวิตได้อย่างดีที่สุดสมาชิกทุกคนแม้ว่าจะมีความรู้สึกหลากหลายปนเปกันไปในช่วงที่เราเริ่มถกกันในเรื่องนี้แต่ในที่สุดเราทั้งหมดต่างก็ตัดสินใจร่วมกันสมาชิกในที่นี้ไม่ได้หมายความถึงสมาชิกบนเวทีแต่รวมถึงทีมงานทั้งหมดของเราด้วย เราทั้งหมดตัดสินใจร่วมกันที่จะแจ้งการสิ้นสุดของวงลงล่วงหน้าเป็นระยะเวลาราว2ปีเนื่องจากเราเห็นว่าระยะเวลาดังกล่าวเป็นระยะเวลาที่นานพอที่เราจะได้มีโอกาสใช้เวลาร่วมและบอกลาต่อทุกๆคนที่สำคัญกับเราตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้เราขอบอกกับทุกคนว่าวง COCKTAIL จะสิ้นสุดในปี 2025 โดยหลังจากนั้นจะไม่มีการเล่นดนตรีในนามวง COCKTAIL อีก เราทั้งหมดจะแยกย้ายกันเดินทางไปสู่ช่วงเวลาใหม่ในชีวิต และผมในฐานะนักร้องนำจะไม่แสดงดนตรีเป็นอาชีพอีกต่อไปเช่นกันครับและสำหรับในช่วง 2 ปีสุดท้ายนี้ เราตั้งใจที่จะสร้างและทำในสิ่งต่างๆที่เรายังไม่เคยทำ ออกไปเจอกับทุกคนให้มากที่สุด และใช้เวลาที่มีในฐานะค็อกเทลอย่างคุ้มค่าเท่าที่จะทำได้ เราจะไปงานคอนเสิร์ตแบบใกล้ชิดเป็นพิเศษในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ รับงานจ้างการแสดงใดๆ รวมถึงร่วมเล่นในเทศกาลดนตรีใดๆในปีนี้เป็นปีสุดท้าย หลังจากนั้นในปี 2025 ก็จะเข้าสู่คอนเสิร์ตใหญ่และการเดินสายอำลาของเราอย่างเป็นทางการ ซึ่งจะได้เล่ารายละเอียดให้ฟังในโอกาสต่อไป ขอบคุณที่อ่านมาจนถึงตอนนี้ เรายังไม่เอ่ยคำลากันในวันนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสเอาไว้พบกันนะครับ #เชียร์ค็อกเทล ท่านผู้ชมคะก็ถือได้ว่าเป็นข่าวช็อกของวันนี้เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ถึงยังไงวง COCKTAIL ก็จะเป็นวงตำนานเพลงไปอีกนานแสนนาน แล้วก็อยากให้แฟนๆค่ะติดตามเชียร์ทุกทางที่สมาชิกทุกคนได้เลือกเดินด้วยนะคะ
ค่ะ Happy New Year TOP DARA นะคะ ขอให้ TOP DARA อยู่คู่คนไทยไปยาวๆนานเลย แล้วก็คอยนำเสนอข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้ตลอดไป จุ๊บๆ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ